วิธีการต่อปลั๊กไฟเข้ากับเบรกเกอร์อย่างถูกต้องนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรา หมุนไปที่ off ทุกตัวค่ะ แล้วก็ ปิดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์จะมีเป็นสายไฟแล้วก็ไขควงแฉกค่ะ วิธีการต่อนะคะ เราจะเอาขั้ว ของสายไฟอะค่ะ เข้ารูไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จับเข้ากับรูที่อยู่ด้านในตรงนี้ค่ะ แล้วก็หมุนตรงนี้ให้แน่นค่ะ หากหมุนเรียบร้อยแล้วให้ดึงออกมาเพื่อเช็คว่าแน่นหรือยังค่ะ หากแน่นแล้วมันจะไม่ออกมาตามแรงที่เราดึงค่ะ อันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการดูนะคะว่าไฟเข้าหรือเปล่าให้เราเสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วให้เปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะคะ แล้วก็มาเปิดสวิตช์หน้าเครื่องให้เป็น on อันนี้ไฟขึ้นแสดงว่าต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการต่อปั๊มที่ถูกต้องนะคะ ขั้นตอนแรกจะต้องสับเบรกเกอร์ลงก่อนค่ะ แล้วก็ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันไฟจะดูดค่ะ ขั้นตอนที่2อันนี้ให้อยู่ตามสีนะคะ สีฟ้าอยู่คู่กับสีฟ้า แล้วก็สีน้ำตาลคู่กับสีน้ำตาลค่ะ นี่เราจะใช้เป็นไขควงแฉกนะคะ หากต่อเรียบร้อยแล้วให้ลองดึงเหมือนตรงปลั๊กไฟเลยค่ะ ถ้าไม่ออกมาแปลว่าแน่นแล้วค่ะ อันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ